สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ยักษ์ใหญ่ครับยักษ์เขียวครับ kobelco 200รุ่น10ครับนี่ ก็ไม่200ครับโอ้เฮ็ด260ครับนี่ LC ครับ ร่อนเลิกเก้าลูกครับนี่ จะเลี่ย2ครับนี่ เพิ่งแกะออกมาเลยครับนี่ นี่ได้มือที่3ครับนี่ มือว่านมือ2ครับเอามามือว่านมือเอามามือก้อนย่ำ ตอน6 โมงแลงครับ มือว่านได้มือหนึ่งครับนี่มือ2ครับนี่ มา ทำความสะอาดครับรื้อ ตึกรื้อปูนครับนี่ บุงกีใหญ่ครับบุงกี 1.4 คิวเลยครับเนี่ย ตักอุ้มเต็มๆเลยครับ สีบุงกียังว่าท่านเดถลอกเลยครับเนี่ย เบิ่งแต่อันนั้นว่าครับเนี่ย เอี่ยมๆเลยครับช่วงล่าง ไงช่วงล่างกว้างครับเนี่ยอยู่หม่องกองก็มีเพิ่มมาอีกเป็นยังครับอยู่หม่องกองเนี่ย ที่เรากองดักฝุ่นนี่ครับ5 ล้านกว่าครับ ดาวมากครับ5 ล้านกว่านี่ สุดยอดเลยครับมองปุงกี้ก็มีเสือหมวกคือว่อนโวนะครับมอง ช่องกลางเหงือกครับเสริมมานำครับ เสริมเหล็กกันสึกมาครับ โค้งก็ใหญ่ก็200จังนิดนึงครับแต่ว่าช่วงโตนี่ใหญ่เลยครับ แต่ว่าช่วงแขนนี่ใหญ่ก็200นิดนึง งามครับรถใหม่งาม เดี๋ยวออกมายกข้อครับเนี่ยออกมายกข้อเหลี่ยมครับ200ยกบ่ไหวครับ คนขับก็ ขับบ่ทันเก่งบ่ได้บ่ทันคล่องบ่ได้นะครับ คนขับ งัดขี่ปูนกระจุยเลยครับขี่ปูนนี่ กระจุยกระจายเลยครับ รูปทรงก็รุ่น10ทั่วไปนะครับรุ่น10ธรรมดาทั่วไปครับ มีกล้องหลังมีตัวดูดน้ำมันมีหยังนี่แหละครับ เครื่องนี่เร่งไม่ได้เร่งสุดนะครับเครื่องนี่เร่งเบาๆครับไม่ได้เร่งเต็มที่เลยครับ ถ้าเร่งเต็มที่นี่เร็วกว่านี้ครับ สิฝังครับนี่ขุดหลุมมาเอาลงหลุมฝังเลยนะครับ เสียงพัดลมดูดแบบแห้งครับเสียงพัดลมเครื่อง โอ้แตกเลยครับยางเหยียบเสามาแตกเลยครับ หนักแห้งครับ20กว่าตันครับนี่น่าจะเป็นประมาณ26ตันแล้วครับ25 26ตันมาแล้วครับนี่ เดี๋ยวสิ ขวดลงมาแล้วครับ ขวดขีดปูนลงมาผมนะครับ เฮ็ด ขี้ปูนก็ต้องระวังครับบางทีเหล็กดีดครับเหล็กดีดขี้ปูนใส่กระจกไว้กันครับ ต้องระวังจักหน่อยครับ ค่อยๆเฮ็ดครับใจร้อนบ่ได้ครับ นี่ครับนี่มันสิดีดไปจั่งซี้แล้วสิฟาดหาคนครับ บุงกีก็ออกทรงมาคล้ายๆคือโคมาสุครับนี่บุงกี เป็นก้น งอนๆครับคันขุดดินแน่นคือสิบ่ก้นยากหรอกครับนี่ เป็นก้นงอนๆครับบ่คือแคทครับสิคือแคทก็บ่คือ มันคล้ายโคมาสุหลายกว่าครับโคมาสุรุ่น10ครับ10ล้อนี่ ตักใส่10ล้อคือสิสะใจดีมันได้ครับ ตักอุ้มๆเต็มๆนี่คือสิ จวดจวดจวดข้าวเดียวเต็มครับนี่ ข้างนี้แล้วก็จะไป เฮ็ดงานลงท่อเหลี่ยมครับจังสิง่ายเขาบ่ทรายหาตักทรายใส่10ล้ออย่างเดียวครับ โอ้ยืดแขนสุดก็มีกระดกจักหน่อยครับ ก้นเบาหรือจั่งใดแต่ว่าช่วงล่างใหญ่แฮงครับช่วงล่างนี่ มักแฮงครับช่วงล่างนี่ยาวครับ ทั้งยาวทั้งกว้างครับนี่ เราบ่ค่อยเห็นรถ โกเบนี่ออกมาใหม่เอามาเฮ็ดรถแยกจักเทื่อเลยครับส่วนหลายเขาบ่ค่อยติดแยกมาครับนี่ ติดลายมาครับบ่ค่อยติดมา เป็นหัวลากกับโพหลายกันครับนี่โพข้าง โพข้างออกแบบกว้างเลยครับ ดึงกำแพงแล้วครับดึงกำแพงแล้ว แขนถึงบ่ครับ แขนก็ สิอยากยาวกว่า200จักหน่อยหนึ่งเนี่ยครับบ่หลายดอกอย่างแล้วก็สิจัก เม็ดหนึ่งเนี่ยครับหรือเม็ด50ประมาณนี้ครับ เอาเจาะปูนมาครับเจาะปูนเบิ่งลงบ่ เจาะบ่ กระจุยเลยครับกระจุยเลย บ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่งเครื่องครับแต่เป็นเครื่อง อิหยังเครื่อง4สูบหรือเครื่องซ้ำ200ก็บ่รู้ครับบ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่ง อีกจักหน่อยก็คล่องครับกำลังเริ่มหัดขับอยู่ครับช่วงนี้ดึงแล้วครับดึงแล้ว ข้างกับบ้านข้างกับบ้านคนครับอาคารบ้านคนต้องเฮ็ดระวังระวังจักหน่อยครับ แต่งทางดีๆครับดึงเลยครับบาดนี้ สบายเลยครับบ่ได้ออกแห้งหลายเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณที่มารับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ